สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการดวงการงานการเงินความรัก ประจำเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภนะคะ ช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 เมษายน ถึงวันที่ 20 พฤษภาคมค่ะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีพฤษภก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น อย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาเดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิป ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัด หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยเลยนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดไพ่อีกทีหนึ่งนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ นี่ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนที่ 4 ของคุณนะคะที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 23 ตุลาคมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของคุณจะไปโดดเด่นในเรื่องของคู่แบบ เรื่องคู่เลยอะนะเนี่ยอาทิตย์มันจะย้ายเข้าสู่เรือน 7 ของคุณเรือนปัตตานีนะคะเนี่ยจะเป็นเรื่องของคู่ธีมดวงเดือนนี้ก็จะเน้นไปที่คู่ ซึ่งไม่ใช่คู่รักอย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นคู่ค้าคู่ partner คู่หุ้นส่วนคู่ธุรกิจอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ว่าด้วยเรื่องของการงานก่อนนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณก็คือดาวศุกร์นะคะทำมุมที่ดีถึงดาวอังคารนะคะ หมายความว่าในเดือนนี้การงานเนี่ยจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดี มีเพื่อนร่วมงานคอยสนับสนุนที่ดีนะคะ ถ้าเป็นการสมัครงานใหม่ก็มีโอกาสได้บริษัทใหม่ที่ดี หรือมีการเรียกสัมภาษณ์นะคะ เรียกได้ว่าเจอคู่ค้าที่ดีเลยแหละ คู่สัญญาที่ดีเลย เพราะว่า เรือน7เนี่ยมันเป็นเรือนคู่ค้าซึ่งเป็นคู่ค้าที่ดีด้วยนะคะเนี่ยเนาะมันทำมุมที่ดีถึงดาวอังคาร เนาะหมายความว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนที่ 12นะคะเรือนวินาศเนาะเป็นเรือนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ก็อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นนะคะ คอยสนับสนุนเราในเรื่องของการงานได้ด้วยนะ ในวันที่ 28 ตุลาคมนะคะ จะมี Full Moon หรือ Lunar Eclipse นะคะในลัคนาเกิดราศีเกิดนะคะสำหรับชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภซึ่งมันเป็น Eclipse ใหญ่สุดท้ายของปีนะคะ Full Moon มันคืออะไร มันคือการจบนะคะสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะแสดงว่าภายใน 6 เดือนนับจากนี้จะมีเรื่องให้เกิดนะคะในเรื่องของการจบนะคะการสิ้นสุดนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คู่ที่มีปัญหากันมานานยืดเยื้อมานานเนี่ยนะคะ ช่วงวันที่ 28 ตุลาคมเป็นต้นไปนับไปอีก 6 เดือนนับจากนี้นะคะ จะในเรื่องของการจบปัญหาที่ยืดเยื้อกันมานานคาราคาซังกันมานาน โดยเฉพาะผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือดาวอาทิตย์ที่สถิตอยู่ในราศีพฤษภที่ระยะ 0-10 องศาจะได้รับอิทธิพลของฟูลมูนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักความสัมพันธ์หลายคู่มีประเด็นปัญหากันเนี่ย แล้วถ้าไม่ใช่คู่เรานะคะ บอกได้เลยว่าถ้าไม่ใช่นะ ตัว eclipse นี้นะคะ ก็จะทำให้เหตุการณ์นี้มันจบลงนะคะ เพื่อเปิดประตูบานใหม่เนาะนะคะสำหรับโดยเฉพาะคู่ที่มีประเด็นนะ ส่วนเรื่องของการงานนะคะ ดูอีกอย่างหนึ่งเรื่องการงานก็จะประมาณนี้เนาะเนี่ยนาราเห็นในนาราก็จะอ่านอันนั้นไปก่อนเนาะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณอีกเรือนหนึ่งก็คือ 8 9 10 ดาวยูเรนัสนะคะเนาะตอนนี้มันยังฉากเสาอยู่นะคะ หมายความว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเข้ามาอยู่บ้างทีนี้นาราก็เลยจะบอกว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงานมานานนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลางานไม่นิ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ หลังวันที่ 4 พฤศจิกายนเนี่ยการงานจะดีขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆ นานาในเรื่องของการงานจะคลี่คลายเนาะ เพราะว่าดาวเสาร์มันกำลังจะเดินหน้าแล้วนะคะ ในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้นะ ในวันที่ 8 นะคะ พฤศจิกายนนะคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ หรือเป็นดาวเจ้า จริงๆมันเป็นดาวเจ้าลัคนาเกิดของคุณด้วยนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะเนี่ยนะคะ เป็นเรือนที่ เกี่ยวข้องกับสุขภาพแล้วก็การงานนะคะ หลายๆคนอาจจะไป มีเกณฑ์ว่าจะ เขาเรียกอะไร ดูแลสุขภาพนะคะมากขึ้นนะคะ ดูแลใส่ใจสุขภาพมากขึ้น หรือว่าในเรื่องของการงานนะคะ ก็จะคลี่คลายขึ้น รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเครียดนะคะ เหมือนที่ผ่านมานะคะ ต่อไปนะคะในวันที่ 10 พฤศจิกายน ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะคะ ดาวพุธจะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ ตอนนี้พุธมันอยู่ในเรือนคู่ครองเนาะ หมายความว่านะคะ การเงินของคุณเนี่ยจะมาจากคู่เป็นหลักนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม ทีนี้นะคะพอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน ดาวพุธดาวการเงินย้ายเข้าสู่เรือน 8 หลายๆคนอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการ จัดสรรในเรื่องของการเก็บเงินนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ manage บริหารจัดการการเงินนะคะ หรือหลายๆคนเนี่ยก็จะได้เงินนะคะมาจากคนอื่นนะคะ หรือมีคนอื่นนำเงินมาให้ ซึ่งในเรือนที่8เนี่ยยังเกี่ยวข้องกับการเสี่ยงได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ มันเป็น general reading ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อนาราทุกอย่างนะคะ ก็ฟังหูไว้หู แล้วก็ซื้อติดไม้ติดมือไว้บ้างก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าทุ่มสุดตัวอย่างนี้ก็ไม่ใช่เนาะ นาราก็อ่านตามดาวเนาะ เพราะว่าดาวมันเข้าสู่เรือนการเงิน ซึ่งเป็นเงินมาจากทางอื่นนะคะ ตรงนั้นจะดีเนาะ แล้วก็ว่าด้วยเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ดาวเจ้าเรือนความรักความสัมพันธ์ของคุณจริงๆคือดาวพลูโตแต่พลูโตมันเดินช้านะเราก็จะอ่านดาวอังคารตอนนี้อังคารนะคะมันยังอยู่ ในเรือนคู่ครองนะคะเพราะนั้นเรื่องคู่บางคู่เนี่ยไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรเลยแต่จะบอกว่าหลายๆคู่นะคะหลายคู่เนี่ยมีเหตุให้ต้องเลิกกันปุบปับฉับพลันกระทันหันนะคะห่างกันปุบปับฉับพลันกระทันหันแบบก็มีนะคะเท่าที่ผ่านมาและใครที่มีปัญหาห่างกันมานานแล้วห่างกันสักพักแล้วหรือเคลียร์กันไม่ได้จบไม่ได้สักทีช่วงวันที่ 28 ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะที่เกิดฟูลมูนนี้บอกได้เลยว่าถ้าไม่ใช่คู่คือหลุดเลยนะคะหลุดเลยต่อให้คุณจะยื้อจะพยายามแค่ไหนมันก็จะมีเหตุให้ต้องจบถ้าไม่ใช่คู่นะบอกได้เลยว่าไม่ใช่คู่ นะ ต่อให้คุณอยู่เฉยๆอ่ะนาราเล่าเอาประสบการณ์จากการดูดวงลูกดวงมาเนาะแล้วก็ประสบการณ์ของตัวเองด้วยเหตุการณ์ฟูลมูนเนี่ยนะคะต่อให้คุณหลอกตัวเองว่า เอ้ยฉันสบายดีฉันโอเคคู่ฉันโอเคอะไรอย่างเงี้ยมันหลอกตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป บอกได้เลยว่าคุณฝืน energy ของฟูลมูนไม่ได้นะโดยเฉพาะใครที่แบบว่า องศาใกล้ๆอ่ะนะคะคือมีดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือดาวอาทิตย์อยู่ในราศีพฤษภนะคะที่ระยะ 0-10 องศาเนี่ยนะคะต่อให้คุณอยู่เฉยๆอ่ะ ถ้ามันองศามันโดนอ่ะ มันก็จะเหมือนเทวดาอะไรนะผีผลักเทวดาผลักหรือมีเหตุอะไรให้เราต้องไปรู้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเอาจริงๆอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวเลยที่เจอมาคือแบบ เจอมาแล้วเมื่อ2ปี3ปีที่แล้วอ่ะเล่าให้ฟังนะคะว่าอิทธิพลของฟูลมูนคือมันของจริงของจริงเลยอ่ะ เราไม่สามารถไปต้านทานมันได้อ่ะแล้วของนาราเจอเหตุการณ์ที่มันกุมดาวศุกร์อ่ะ กุมไม่มากนะแต่อยู่ใกล้ประมาณ2องศา อยู่ดีๆก็แบบเนี่ยก็มีเหตุทั้งที่ก็คุยกันดีๆกับแฟนเลยนะเอาจริงๆ พอเช้าอีกวันนึงเท่านั้นแหละโอ้ อันนี้คือเล่าให้ฟังว่าถ้าใครมี องศาหรือดีหรือเออะไรนะ ลัคนาหรือว่า DC อยู่ระยะ0-10 องศานี่ก็คือแบบ โดนเต็มๆนะคะ แล้วนารากำลังจะบอกว่าต่อให้มันมีเหตุให้จบไปถ้าไม่ใช่นะคะถ้าเขาเป็นคู่วันหนึ่งต้องวนกลับมาต้องวนกลับมาแต่ณตอนนี้เมื่อมันเกิดเหตุฟูลมูนมันเหมือนบททดสอบของความรักความสัมพันธ์ถ้ามันจะต้องจบคุณก็ต้องปล่อยจบไปนะสำหรับคู่ที่มีประเด็นมีปัญหากัน แต่บางคู่นารากำลังจะบอกว่าบางคู่ต่อให้มันเกิดฟูลมูนนะคะแต่มันทำมุมดีนะคะกับดวงชะตาเกิดนะคะหลายคนแต่งงานมีข่าวดีแฟนขอแต่งงานแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันแฟนอยู่ดีๆก็เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานก็เยอะแยะนะคะหลายคู่ก็แต่ง หลายคู่ก็ชัดเจนเลยนะคะเนาะในเรื่องของความรักทีนี้นะคะ ขอกลับมาที่คนโสดเลยนะคะคนโสดในเดือนนี้บอกได้เลยว่ามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเดือนของการที่เหมาะกับการออกเดทพาตัวเองไปออกงานบ้าง พาตัวเองไปเจอผู้คนบ้าง เพราะว่ามันเป็นเดือนของการที่คุณมีออร่ามีเสน่ห์เพราะนั้นต้อง แต่งองค์ทรงเครื่องพาตัวเองออกไปเจอผู้คนนะนาราทำไมนาราถึงบอกแบบนั้นเพราะอาทิตย์คุณจะย้ายเข้าสู่เรือนคู่ครองเรือน7เนี่ยถ้าพาตัวเองออกไปเนี่ยนะคะมันเป็นเรือนของการที่ถ้าเจอก็เจอคนดีๆเข้ามานะคะไม่ใช่คนกะโหลกกะลานะ รวมไปถึงคนที่มีคนคุยไม่มีสถานะด้วยนะคะ มันก็จะเหมือนกับคู่ที่มีประเด็นเนาะถ้าคุยกันมานานแล้วมันไม่ใช่มันไม่ชัดเจนก็คือจบแต่ถ้าคุยกันมานานแล้วนะคะหลายคนเนี่ยบอกได้เลยว่าช่วงเนี้ยนะคะตั้งแต่พฤศจิกายนเป็นต้นไปหลายคู่ชัดเจนขอกันเป็นแฟนก็เยอะแยะ นะคะ ต่อไปคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะคู่ที่ไม่มีประเด็นเนี่ยนารามองว่าจะโดดเด่นเนี่ยนะคะในเรื่องของการงานนะได้คู่หุ้นส่วนคู่ partner หรือมีคู่ครองคอยช่วยเหลือสนับสนุน support ที่ดีถ้ามีปัญหาอะไรคู่เราก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ support และให้กำลังใจดีมากหลายคนได้ของขวัญจากคนรักคนรักนำของขวัญมาให้นะคะหลายคนมีข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์การมีบุตรด้วยนะคะหรือได้บริวารเพิ่มเข้ามานะคะในเรื่องของครอบครัวเนาะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไร Nine of Swords Judgment Energy ไพ่ โอเคอย่างน้อยไพ่จบก็ดี มาในเรื่องของการงานก่อนนะคะหลายๆคนที่ผ่านมางานเยอะมากนะคะแบกรับภาระเยอะหรือมีโปรเจกต์เยอะนะคะณปัจจุบันเนี่ยนาราอยากจะเตือนนิดนึงในเรื่องของสุขภาพความเครียดนะคะการเป็นภาวะซึมเศร้านอนไม่หลับวิตกกังวลนะคะพยายามหาทางคลายเครียดให้ตัวเองนิดนึงนะคะนาราเห็นไพ่ของความเครียดมากบางคนถึงขั้นแบบตอนกลางคืนนี่คือนอนไม่หลับเลยนะคะหรือสะดุ้งตื่นกลางดึกก็นอนไม่หลับอีกเลยก็มีนะคะเหมือนความเครียดมันสะสมอะค่ะระวังภาวะนี้มากๆเลยนะคะเนื่องจากว่าปัญหามันอาจจะมาจากในอดีตที่ผ่านมาที่มันสะสมหรือความเครียดสะสมนะคะก็ต้องระวังที่มาจากการงานเนาะทีนี้นารากำลังจะบอกข่าวดีเรื่องของการงานหลายๆคนจะมีข่าวดีเข้ามานะคะมีข่าวดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการปรับขึ้นเงินเดือนนะคะหรือโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่นะคะจะผ่านไม่ผ่านดีผ่านไปได้ด้วยดีไหมแต่บอกว่าผ่านไปได้ด้วยดีเลยนะคะในเรื่องของการงานก็ตามโหราศาสตร์ดวงดาวค่ะคือโหราศาสตร์ดวงดาวเนี่ยการงานมันดีขึ้นอยู่แล้วนะคะเนี่ยไพ่มันก็ขึ้นมาตอบนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะนะคะในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะมีผลพวงมาถึงปัจจุบันด้วยนะคะอาจจะเป็นลักษณะใครผ่อนอะไรอยู่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะการผ่อนเนี่ยเป็นหนี้เกินตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระวังนิดนึงเนาะในเรื่องของการเงินเนาะแต่ว่าไพ่จบในเรื่องของการเงินนะเรามองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยช่วงที่ดาวศุกร์นะคะมันย้ายเข้าสู่ราศีตุลในช่วงวันที่ 8 พฤศจิกายนเนี่ยการเงินจะดีขึ้นมากๆ มีเงินเข้ามาจากหลายช่องทางเลยบางคนได้มรดกนะคะมีการแบ่งมรดกกัน ได้เงินมาจากคนรักได้เงินมาจากคนอื่น ลูกหนี้เอาเงินมาคืนนะคะมีเงินมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ แล้วก็ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาที่คนโสดก่อน คนโสดคุณไปดีกับคนที่เป็น toxic relationship นะ ถ้าคนที่เป็น toxic relationship เนี่ยนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีคนคุยไม่มีสถานะนารามองว่าพยายาม release ตัวเองออกมาหน่อยนะเราเห็นความ toxic เยอะมากๆ ความเครียดความกังวลใจเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ ตัดหน่อย แต่ถ้าใครต้องการหาความจริงบางสิ่งบางอย่างอยู่ว่า เอ๊ะเขาปิดบังซ่อนเร้นอะไรอยู่หรือเปล่า เขาโกหกอะไรอยู่หรือเปล่านะคะบอกได้เลยว่าช่วง full moon ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 ตุลาคมนี้นะคะ ความจริงบางสิ่งบางอย่างจะถูกปรากฏขึ้นนะคะเนาะ คนที่คิดไม่ดี คนที่ไม่หวังดีกับเรานะคะ คนที่เขามาไม่ดีเนี่ยก็คือเดี๋ยวได้รับรู้ความจริงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยนะเรามองว่าอยากจะให้ระวังนิดนึงเนาะ การที่ ปะทะกันด้วยวาจาอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ทะเลาะกันด้วยวาจาใช้คำพูดรุนแรงเนี่ย หลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงเนาะอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังระมัดระวังคำพูดเรามากเป็นพิเศษหน่อยนะคะเนาะในช่วงเดือนพฤศจิกายน ในเรื่องของการที่จะคุยจะสื่อสารอะไรเนี่ยให้หายใจเข้าลึกๆก่อนนะคะนับ1ถึง10นะหรือบางทีเนี่ยถ้าเรามองว่าเอ้ยความจริงบางสิ่งบางอย่างคำตอบมันก็กระจ่างอยู่แล้วเราไม่อยากพูดเราเลือกที่จะถอยออกมาก็ถอยออกมาได้เลยนะคะไม่ต้องไปปะทะไม่ต้องเอาพิมเสนไปแลกกับเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะประมาณนี้ เนาะ ทีนี้โอกาสในพัฒนาความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่ มีคนคุยไม่มีสถานะมีโอกาสไหมนาราบอกว่าถ้าคุณอดทนมานานเนี่ยความพยายามของคุณไม่เสียเปล่านะเดี๋ยวคุณจะได้คำตอบนะโอกาสที่จะได้รับข่าวดีก็ค่อนข้างสูงนะคะเนี่ยมีไพ่ดีๆขึ้นมาเนาะ แต่ถ้าคนไม่ใช่คุณก็ต้องยอมปล่อยไปเนาะเนี่ยไม่ใช่ก็ต้องยอมปล่อยไปนะคะ เนาะมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องจบกับคนคุยของเราที่ดูมันจะบางคนคุยกันมาแบบดีๆเลยนะไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรแต่อยู่ดีๆมันก็มีเหตุให้เราต้องแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งปล่อยไปอ่ะบางทีเราก็ต้องยอมปล่อยไปก่อนนะคะเนาะ ทีนี้นะคะมาคนที่เป็นคนโสดสนิทเนี่ยนะคะคนโสดสนิทจ๋าคุณมีเกณฑ์ว่าจะมีคนธาตุดินนะคะกันพฤษภมังกรเข้ามาเป็นคนที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสำหรับบางคนคนเก่าๆกลับมาวนเวียนเพราะฉะนั้นคนเก่าๆกลับมาวนเวียนก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละว่าคุณจะรับไว้หรือไม่รับเนาะ เพราะว่านารากำลังจะบอกว่าฟูลมูนเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเวลาเกิดฟูลมูนเขาพาคนที่ไม่ใช่ออกไปแล้วก็พาคนที่ใช่กลับมาด้วยนะภายใน6เดือนนับจากนี้ก็ถ้ามีคนกลับมาก็ลองเปิดโอกาสให้เขาดูนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเราก็ได้นะคะต่อไปนะคะขอ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่มีประเด็น คนที่มีคู่ที่มีประเด็นมันเป็นปัญหาของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยพยายามมากเกินไปในความสัมพันธ์แล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่ทำอะไรเลย มันเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับความรักความสัมพันธ์ที่เรารู้สึก ตอนนี้มันท้อมันเหนื่อยมัน burn out อ่ะมันเหมือนทำอะไรไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น ไม่ได้ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้น หรือหลายๆคนนะคะ อาจจะ มีปัญหาทะเลาะกันมานานแล้ว แล้วก็อาจจะไม่ได้คุยกันมานานนะคะ หรือเป็น toxic relationship เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic มาก เขาเรียกทำร้ายร่างอาจจะไม่ได้ทำร้ายร่างกายกัน แต่อาจจะทำร้ายจิตใจกันด้วยการกระทำและคำพูดอย่างเงี้ยมานานอ่ะมันประมาณเนี้ย นะคะ ทีนี้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะจบลงนะคะ มีไพ่ Judgment ขึ้นมา ไพ่ Judgment เป็นไพ่ของการที่ถึงเวลาแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์หรืออะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันปกปิดอยู่ที่มันดำๆเทาๆ ที่เรามองไม่เห็นก็จะถูกปรากฏขึ้น หรือความจริงอะไร มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณตาสว่างกระจ่างเนี่ยในความรักความสัมพันธ์นะเนาะประมาณนี้นะคะ จะบอกว่าอิทธิพลที่จะเกิดขึ้นฟูลมูนไม่ได้เกิดกับทุกคนนะ จะเกิดเฉพาะคนที่มีอิทธิพลของ องศาของดวงดาวมันใกล้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไปดูชาร์ตตามคลิกที่นาราแปะ ลิงก์ที่นาราแปะให้อะไปเช็คว่าชาร์ตของตัวเองอะมีดาวอะไรที่อยู่ในราศีพฤษภที่ระยะ0 ถึง 10 องศาหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีก็คือก็ไม่โดนไม่กระทบอะไรกับคุณเลยนะคะ โอเคเนาะ ต่อไปนะคะ ขอ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ คนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นเนี่ยบอกได้เลยว่า energy ไพ่เนี่ยดีมาก King of Pentacles เป็นในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกรากฐานชีวิตคู่ทุกอย่างมั่นคงนะคะ ไพ่จบเนี่ยเป็นไพ่ Ten of Pentacles นะคะ เป็นไพ่ของการสมบูรณ์แบบ completion ความรักความสัมพันธ์ต่างๆ นานาอุดมสมบูรณ์ งานก็ดีเงินก็ดีความรักก็ดีทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น แต่สิ่งที่นาราจะเตือนจะให้ต้องระมัดระวังก็คือการใช้คำพูดระมัดระวังคำพูด หรือบางทีคนอาจจะพูดไม่เข้าหูคุณก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ อย่าเอามาใส่ใจ อย่าเอาพิมพ์เสร็จไปได้กับเกลือไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะ สิ่งที่นาราจะให้ทำเยอะๆนะคะ ในเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภคือการทำสมาธิ การหายใจเข้าออกเยอะๆ เพราะคุณจะมีอาเกณฑ์ว่าคุณจะหงุดหงิดง่ายนะอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ระวังนิดนึงนะคะ ก็เตือนแค่เรื่องนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมดวงการงานการเงินความรักประจำเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ แล้วก็กดคอมเมนต์อะไรก็ได้ให้นาราด้วยนะคะ ขอให้ คอมเมนต์เป็นหัวใจกดอะไรก็ได้เป็นอีโมจิที่เป็นคอมเมนต์เนาะมันจะได้ดันคลิปช่องนารานะคะ ยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในดวงสิ้นปีเนาะคือเดือนธันวาคมนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ